ชีวิตดี ดู Bright TV
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการแรงชัดจัดเต็มกับดิฉันดรบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อไม่นานมานี้นะคะในโลกโซเชียลของเราค่ะโลกโซเชียลออนไลน์นะคะเราได้มี หนุ่มคนหนึ่ง สักเต็มตัวเลย ดูโหดมากแต่ถ้าเกิดดูลายสักของเขาจริงๆเนี่ย ลายคิตตี้ค่ะ กลายเป็นเน็ตไอดอลคนใหม่นะคะที่มีคนติดตามอย่างมากว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมถึงสักคิตตี้บนตัวเต็มตัวขนาดนี้เปลือกตาสีชมพูคิดอะไร หรือว่าโดนโดนใครหลอกไปสัก หรือว่าแค่ตามสาว เอาเป็นว่าเขามีสโลแกนค่ะถึงผมจะหน้าโหดแต่ก็อยู่ในโหมดคิตตี้นะจ๊ะเขาเป็นใครมาจากไหนเราจะมาทำความรู้จักกับเขาค่ะ
มันมันไม่เหมือนใครดีครับ ตัวเราดีสักอย่าง ใครจะมองยังไงก็ช่างเขาครับ เราก็ลงคลิปเองครับ ที่คนรู้จักเยอะๆไอ้นั้นนะครับคลิปวันผู้ให้กำเนิดอะที่ผมพูดอะ วันวันเกิดเรามันจริงๆแล้วมันไม่ใช่วันเกิดเรานะครับมันเป็นวันผู้ให้กำเนิดอืมจะให้ไปเที่ยวกินเหล้าไปเที่ยวตามผับสนุก ทางทั้งที่แม่คลอดเราเบ่งเรามาแทบตาย เอา ไปเที่ยวมันไม่ใช่อะครับ
รายการแรงชัดจัดเต็มขอต้อนรับคุณโด่ง คิตตี้ค่ะสวัสดีค่ะ คุณโด่ง
ครับ
คุณโด่งเป็นคนจังหวัดไหนอะ
พิษณุโลกครับ
ชื่อโด่งจริงๆเลยหรือเปล่า ชื่อจริงเลยไหม
ชื่อจริงไม่ใช่ครับ
อ่าชื่อเล่นจริงๆคือ ชื่อจริงๆคืออะไรคะ
ประเสริฐหมอรักษาครับ
แต่ชื่อเล่นชื่อโด่ง
ครับ
อ่ะนะคะคุณโด่งประเสริฐนั่นเองนะคะแล้วทีนี้คุณ เดี๋ยวนะอยู่จังหวัดไหนนะ
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกแล้ววันนี้มาจากพิษณุโลกเลยหรือเปล่า
ครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดคุณเรียนอะไรมาบ้างเนี่ย
ลงจบจบมสามพิษณุโลกพิทยาคมครับ
เขาเขา อืมตอนนั้นเริ่มสักหรือยัง
อ๋อจบแล้วก็สักเลยครับไปเรียนเทคนิคต่อ
ตอนเข้าเรียนเทคนิคคุณสักอะไรตัวส่วนไหนบ้าง
เนี่ยครับตัวเค
อ๋อตัว เค ทำไมถึงสักตัว เค ทำไมถึงเลือกสักลายนั้น
อ๋อ ก็ยิ่งใหญ่ครับ
คิดอย่างนั้นตามไพ่เลยใช่ไหม
ครับ
อ่าไพ่ใหญ่สุดเลยนะคะแล้วมสามคือเข้าไปเรียนที่นั่นแล้วยังไงต่อ
ก็เรียนแล้วก็จบ แล้วก็ไปต่อเทคนิคไงครับ
อ่าฮะต่อเทคนิค แล้วคุณเรียน
แล้วก็เกเร
อืม
เรียนไม่จบ
ทำไมถึงเกิดอาการเกเรเกิดขึ้น
อ๋อ ตามเพื่อนครับ
ตามเพื่อนเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วที่บ้านมีห้ามมึงไหม
เขาก็ห้ามครับ
อืม แต่เราก็ไปแล้ว เกเรของคุณเนี่ยคุณโด่งคุณเกเรถึงขั้นไหน
อ๋อ เราก็โดดเรียนไปเล่นเกม
อ่า
ไปเดินบิ๊กซี
อ่าฮะ
อะไรทำนองเนี้ยครับ
แค่นั้น
เราก็ไม่เข้าเรียนเลยวันนั้น
แล้วครูให้ผ่านไหมน่ะ
ไม่ผ่านนะครับ
ไม่ผ่าน ไม่ให้ผ่านแล้วตกลงก็เลยเรียนจบไหมเนี่ยตกลง เทคโน
อ๋อ เทคนิคไม่จบครับ
ไม่จบเลย แค่นี้เอง
ครับ
แล้วคุณทำอะไรต่ออาชีพของคุณ
พอหลังจากจบมสามแล้วก็ไปต่อเทคนิค
อือฮึ
แล้วพอเรียนไม่จบ
อือฮึ
ก็เกเรแล้วก็โดนจับครับ
โดนจับข้อหาอะไรคะ
พกพาอาวุธปืนครับ
ทำไมถึงต้องพกอาวุธปืน
อ๋อ ก็คือว่า
ตอนนั้นจะไปตีกับใคร
เพื่อนเขามีเรื่องผมก็พกไปด้วย
เออขอถามให้ความรู้หน่อยซึ่งรู้ว่าตอนนี้คุณไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วแหละใช่ไหมแต่ถามให้ความรู้หน่อยว่าคนทั่วไปไปหาอาวุธปืนมาได้ยังไงซื้อมันซื้อขายกันยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับ อ๋อ เราก็ซื้อตามเว็บอะครับ มันมีพวกในกลุ่มในเพจอะครับ
เหรอ เหรอ ราคาประมาณเท่าไหร่แพงปะ
สองพันสามพันครับ ลูกซองอะ
สองพันสามพันมีปืนได้แล้วเหรอ
ครับ
อ๋อเป็นความรู้ใหม่ที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าซื้อกันหน้าเว็บเลยนะปกติถ้าดิฉันที่ซื้อซื้อปืนมาที่ใช้อยู่เนี่ย ก็คือต้อง ทำใบอนุญาตอะไรกันก็ไม่รู้ราคาก็หลายตังค์ แต่นี่คือสองสามพันซื้อได้
ครับ
ทุกคนมีหมด ต้องมี
ครับ
มันเหมือนอาวุธป้องกันตัวหรือว่าไปยังไงอะไรยังไง
คือว่าถ้าในพิษโลกนะ ถ้าแบบมีงานอะ
อืม
ต้องพกไปครับ
รู้ว่าตีแน่นอน
ตีกันแน่นอนครับ
หรือว่าไปเพื่อตี
ก็เหมือนก็ไปเพื่อตีครับ
ทำไมต้องตีกันอ่ะ
ผมก็ไม่รู้
<laughs> ฉันเคยพยายามถามเด็กเทคนิคเยอะมากเลยนะว่า ทำไมต้องตีกัน อืม มีเหตุเคยถามเพื่อนไหมทำไมต้องตีหรือเพื่อนตีก็เลยต้องไปด้วย
เขาตีกันผมก็ไม่ตีไง ผมก็ยืนอยู่เฉยๆ
อ๋อ
ยืนดูเขาตีกันนะครับ
เคยมีเรื่องกับเขาไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
ไม่ชอบ แสดงว่าเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไร อยู่มีพี่น้องกี่คน
มีพี่ชายหนึ่งคนครับ
อืมพี่ชายมาแนวสักอย่างนี้ด้วยไหม
ไม่สักครับ
ไม่สักนะคะคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรอะคะ
อ๋อ พ่อแม่เป็นคนงานอยู่ในราชภัฏครับ
อืม เขาก็โอเคดูแลตัวเองกันได้
ครับ
แล้วตัวคุณไม่จบเทคนิค แล้วคุณออกมาทำอาชีพอะไรเลี้ยงดูตัวเอง
ตอนนี้ผม ตอนแรกทำอู่ซ่อมรถครับ
อืม
แล้วก็ย้ายมาทำ ณ ตอนนี้ก็ทำอยู่ครับ ช่างกระจกอลูมิเนียมครับ
ช่างกระจกอลูมิเนียม แล้ว ในในสถานะตอนนี้เนี่ยมีสาวหลายๆคนสนใจตัวคุณมากเนื่องจากว่าคุณมีสีชมพูในหัวใจ ถามหน่อยแต่งงานหรือยังคะ
ยังครับ
มีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีครับ
หรือว่าชอบผู้ชาย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมคุณโด่งยืนยันตรงนี้นะ ชอบผู้หญิง
ครับ
แต่ยังไม่ยอมมีแฟนหรือยังไง
อ๋อ ไม่ ไม่มีใครเอาครับ
ไม่มีใครเอา เคยจีบสาวไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
เหรอคุณเก่งลายพรางแฟนยังน่ารักกิ๊กเลยอ่ะ
อ๋อผมเป็นคนไม่
เออ
ไม่ค่อยสนใจไง ถ้ามีก็มี
เออ
ถ้าไม่มีก็ไม่มี
แต่ก็เคยมีแฟน
เคยครับ
เคยมีแฟน ชอบสาวแนวไหนคะ มีสเปคไหม ไงก็ได้
ครับ
อ๋อโถแล้วจริงๆแล้วอ่ะสำหรับตัวคุณโด่งเองเนี่ยคือพอคุณสักขนาดนี้อ่ะ คนก็นึกว่าต้องเป็นสายโหด
ครับ
แต่จริงๆคุณเป็นคนนิสัยยังไง ตัวจริงอ่ะอืม
ก็ ไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใครครับ
อืม ทำงานอย่างเดียว
ครับ ทำงานอย่างเดียว
เออแล้วก็ หาเรื่องสักทั่วตัวไปเรื่อย
พอทำงานเลิกงานก็ไปเล่นเกม
ๆอ่าฮะ
นี่แหละครับชีวิตวันๆ
แค่นี้เอง ถามจริงๆเถอะมีคนเขียนคำถามมาเลย เคยติดยาไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
ไม่เอาเลย
ครับ
เหล้า
กินครับ
กินเหล้าบ้าง แล้วสักขนาดนี้เนี่ยเคยมีโดนเพ่งเล็งไหมโดนโดนติดคุกมาก่อนไหมอะไรไหม
อ๋อ ก็โดนนะครับ
อืม
ถ้าแบบเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เราเราก็แวะทุกด่านเลย
อืม
ตรวจปัสสาวะ
ทุก อ๋อ รู้สึกอย่างไรบ้างกับการพอเรามีรอยสักแล้วทำให้ตำรวจมองเราเป็นแบบนั้น
ก็รู้สึกเบื่อครับ แบบไปไหนมาไหนไม่ไม่ค่อยสะดวกหรอก แต่ว่าเราก็บริสุทธิ์ไง
อืม อืม
เราก็ปล่อยให้เขาตรวจไป
อืม มีไหมโดนพูดจาไม่ดี
มันก็มีครับ
อืม ด้วยความเข้าใจผิดอย่างนั้น
ฮะ ใช่ครับ
มีเบื่อไหมว่าชีวิตนี้ไม่น่าสักเลยอ่ะ
ก็เบื่อครับ
เคยคิดเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าพอสักแล้วโดนคนมองอย่างนี้
ใช่ครับ
อ่า เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับรอยสักต่างๆในตัวเขาว่ามีที่มาอย่างไรกันบ้างสักครู่เดียวค่ะ แค่นั้น แค่อยากไม่เหมือนใคร
ใช่ครับ
เออ เคยมีคนหาว่าเราเป็นคนบ้าไหมคุณคนสักเขาไม่เตือนก่อนเหรอ
เขาก็บอกคิดดีแล้วเหรอก็บอกเอาอย่างนี้แหละพี่
ชีวิตดีดู Bright TV